สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูอุทิศ สิทธิศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะนักเรียนสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะพานักเรียนทำแบบทดสอบนะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบลงในสมุดนะคะ สมุดเล่มเล็กนี้นะคะให้นักเรียน เขียนวันที่และเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 รอคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกนะคะ เขียนลงไปนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเลือกเฉพาะคำตอบที่ถูกนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์นะคะ อ่านคำสั่งให้นักเรียนเลือกคำตอบเพียงคำตอบเดียวนะคะ นักเรียนที่ถูกที่สุดนะคะทำลงในสมุดนะคะนักเรียน แบบทดสอบนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ คำสั่งให้นักเรียนเลือกคำตอบข้อ 1 ข้อ 2 หรือข้อ 3 ที่ถูกต้องนะคะ ข้อละ 1 คะแนนนะคะนักเรียน ข้อที่ 1 นะคะ ข้อใดกล่าวถึงชาติไทยได้ถูกต้อง <coughs> ข้อใดกล่าวถึงชาติไทยได้ถูกต้อง ข้อ 1 เคยตกเป็นเมืองขึ้นของสหรัฐอเมริกา ข้อ 2 ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่น ข้อ 3 เคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ นักเรียนเลือกคำตอบนะคะ ต่อไปข้อ 2 สาเหตุที่ทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันคือข้อใด สาเหตุที่ทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันคือข้อใด ข้อ 1 มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ข้อ 2 มีการบริหารบ้านเมืองที่ดี ข้อ 3 มีบรรพบุรุษไทยที่เสียสละ นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อ 3 สีแดงบนธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด สีแดงบนธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด ข้อ 1 ชาติ ข้อ 2 ศาสนา ข้อ 3 พระมหากษัตริย์ ข้อ 4 เมื่อได้ยินเพลงชาติไทยควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อได้ยินเพลงชาติไทยควรปฏิบัติอย่างไร ข้อ 1 แสดงท่าทางประกอบ ข้อ 2 หยุดฟัง ข้อ 3 ยืนตรง เลือกคำตอบที่ถูกเพียงข้อเดียวนะคะนักเรียน ข้อที่ 5 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ข้อ 1 มีหลักปฏิบัติเพื่อให้รอดพ้นจากความตาย ข้อ 2 มีหลักปฏิบัติเพื่อไม่ให้เจ็บป่วย ข้อ 3 สอนให้คนทำความดี นักเรียนเลือกข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เพียงคำตอบเดียวนะคะนักเรียน ข้อ 6 พระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเพราะเหตุใด พระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเพราะเหตุใด ข้อ 1 เป็นศาสนาที่คนทั้งโลกยอมรับ ข้อ 2 เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ ข้อ 3 เป็นศาสนาที่เกิดขึ้นพร้อมกับชาติไทย เลือกคำตอบข้อ 1 ข้อ 2 หรือข้อ 3 เพียงคำตอบเดียว ข้อ 7 พระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไร พระมหากษัตริย์มีความสำคัญอย่างไร ข้อ 1 เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ข้อ 2 เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งโลก ข้อ 3 เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ยากไร้ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ นักเรียนเลือกคำตอบเขียนลงเลยนะคะ ข้อที่ 8 เมื่อเข้าไปในศาสนสถานนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อเข้าไปในศาสนสถานนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ข้อ 1 สำรวมกิริยามารยาท ข้อ 2 พูดคุยกับเพื่อนเสียงดัง ข้อ 3 สวมรองเท้าเข้าไปในศาสนสถาน นักเรียนเลือกคำตอบข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ ข้อต่อไปค่ะ นักเรียนข้อที่ 9 ข้อใดเป็นอาหารไทยทั้งหมด ข้อใดเป็นอาหารไทยทั้งหมด ข้อ 1 ผัดไทยแซนด์วิช ข้อ 2 ต้มยำกุ้งน้ำพริกปลาทู ข้อ 3 น้ำพริกกะปิแฮมเบอร์เกอร์ นักเรียนเลือกคำตอบข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 เพียงคำตอบเดียวที่ถูกที่สุดนะคะ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน นักเรียนจะอนุรักษ์ประเพณีไทยได้อย่างไร นักเรียนจะอนุรักษ์ประเพณีไทยได้อย่างไร ข้อ 1 รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ ข้อ 2 เขียนการ์ดอวยพรวันเกิดให้เพื่อน ข้อ 3 แลกของขวัญกับเพื่อนในวันปีใหม่ นักเรียนก็เลือกคำตอบข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ เพียงคำตอบเดียวที่ถูกที่สุดนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยที่ 4 ในเรื่องของสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ นักเรียนแบบทดสอบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นำมาส่งในเช้าวันศุกร์หรือวันเสาร์นะคะนักเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะนักเรียน คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ